คงจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสถาบันการศึกษาของเราได้ และรวมไปถึงไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์บอกกล่าวเล่าสู่กับพี่น้องประชาชน หรือครัวเรือนของเรา ให้มีความปลอดภัยจากอัคคีภัย เพราะหลังจากฤดูฝน หมดไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นฤดูอากาศแห้งแล้งลมกระโชกแรง การก่อเกิดเพลิงไหม้นั้นเกิดขึ้นได้ง่าย เกิดขึ้นแล้วจะนำความสูญเสียมายังชีวิตและทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นสิ่งที่รู้สิ่งที่ทราบ ก็คงจะ เอาไปใช้เกิดประโยชน์นะ ทีนี้ผมมอบเวลาให้หัวหน้าของผมนะครับ
ขอเวลาอีกสักนิดนึง นักเรียนตั้งแต่ที่ได้มีการบรรยายมา มีท่านใด มีข้อสงสัยจะสอบถามอะไรไหม ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ มีไหมครับ เงียบนะเพราะคิดว่านักเรียนก็คงเข้าใจดี เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมาย เกี่ยวกับถังดับเพลิงก็ เบสิกอยู่แล้ว ดึงเปิดกดสายหิ้วฉีดไปที่ถังของเพลิง ก็ง่ายๆ แต่ ไปนำไปใช้ได้นะครับที่บ้านเมื่อเกิด ข้างเคียงอย่าว่าบ้านเรา ถ้าเกิดไฟข้างเคียงเกิดเพลิงไหม้เรามีถังดับเพลิงเราสามารถหิ้วไปดับไฟเบื้องต้นได้ ซึ่งจะลดสูญเสียความเสียหายทั้งหลายได้นะครับ ถ้าไม่มีใครสงสัยประการใดนะครับ ผม ในนามของเทศบาลตำบลสายาพร้อมทีมงานกล่าวคำว่า สวัสดีครับ